มาแล้วฮะ วันนี้ตลาดเอเชีย <laughs> มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างทีนี้
ไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะ เดี๋ยวฉันจะรอไปเดินผ่านค่อยไป
อ่ะ โอ้
อันนี้เป็นร้านญี่ปุ่นค่ะ
ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวก็มาเลยจ้ะนี่
เอามีอะไรบ้างคะที่จะต้องใช้อิง ซื้อหน่อย แม่แม่ไข่ ต้องใช้อะไรเท่าไหร่อ่ะบอก
ได้ปะ
โอ้หนาวเหมือนกันนะเนี่ยในเนี้ย
พริกเขียวพริกแดง
พริกแดงเหรอคะ
ไม่ใช่แม่ถ่าย
แม่เลือกยังไงคะมันฝรั่งเนี่ย
เอาเลยลูก
เอา firm
<laughs>
เพิ่งได้มาแค่ลูกเดียวแบบคนละลูก นี่ firm โอเคอะไรอีกบ้างคะ
เออ มีแทบทุกอย่างที่อยู่เมืองไทยฮะ อือหือ ผักชี เออ มันหนานะที่ บ้านเราหาซื้อยากนะอยู่ที่นี่มี มันห้านาทีนี่ อ้าวนี่ทำไมมันหัวใหญ่เถอะนี่นะโอ้ยนี่ อันนี้มันมันฝรั่งไหม
คนละอย่างกันล่ะ
อ๋อคนละอย่าง
โทคนละอย่าง
อันนี้เผือกยาเผือก อืมอืม มันก็มีนะจ๊ะ
มะมะละกอ
เหรียญ
มะละกอ
มันมันตกกี่บาทไทยนี่ลูก
เอ่อปอนด์ละ ปอนด์ละสิบจุดเก้าเก้าประมาณสามร้อยห้าสิบต่อหนึ่งปอนด์แล้วก็สองจุดสองปอนด์เท่ากับหนึ่งกิโลก็มันหกร้อยเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลค่ะ
ต่อ กิโลละเจ็ดร้อยพี่น้อง
จุดเก้าเก้า ก็ประมาณ โลโลละหกสิบกว่าบาทเจ็ดสิบบาทเอ้ยไม่ใช่ปอนด์ละหกสิบบาทก็โลหนึ่ง ก็ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอะค่ะ
อือฮึ
อืม lemongrass
สอง
สอง สองจุดเก้าเก้าต่อพาว แอล บี คือพาว
อืม
ก็ประมาณเก้าสิบหนึ่งร้อยบาทต่อพาวอะค่ะ ก็ประมาณโลละสองร้อยกว่าบาทค่ะสองร้อยยี่สิบโดยประมาณ
จ้า
มัสมั่นโอ้ลืมบอกค่ะแม่
กิโลละสองร้อย
มัสมั่นเราจะทำสอง
Long bean egg um no Chinese eggplant อ่า sorry
อืม
มะเขือยาวคือ Chinese eggplant ค่ะพาวละสามจุดเก้าเก้าก็สี่พาวประมาณร้อยสี่สิบบาทต่อพาวร้อยสี่สิบต่อพาวโลนึงก็ประมาณสองร้อยแปดสิบสามร้อย
อืม
ก็มันสองจุดสองพาวเท่ากับหนึ่งกิโลอ่ะ
อืม
มันญี่ปุ่นอะไรสักอย่างของญี่ปุ่นเขา Grapefruit อ่าเหมือนส้มโอแต่ไม่ใช่อ่ะ grapefruit อ่ะไม่รู้ว่าไม่อร่อยมันเปรี้ยวและขมหนูไม่ชอบเก้าเก้าอ่ะเจ็ดจุดเก้าเก้าแปดเหรียญแปดสามยี่สิบสี่ประมาณสองร้อยสี่สิบสองร้อยหกสิบ
มัสมั่นนี่ เหลือเนื้อเต้าหู้แล้วก็พริกแกงแล้วก็ถั่ว
แกง
เต้าเจี้ยวก็มีนะฮะ
สามจุดเจ็ดเก้าไม่แพงก็ประมาณสี่เหรียญร้อยกว่าบาทร้อยนิดๆอะค่ะร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
อืมขวดละร้อยยี่สิบจ้าอันอะอะตรงนี้เป็นของไทยหมดเลยเนาะ
ใช่รู้สึกจะได้มะขามเปียกแถวนี้แหละ
มะขามเปียกยังมีนี่
ใช่
นี่เยอะแยะพี่น้องบ่ต้องหอบมาจากเมืองไทยแล้วจ้าเด้อ
<laughs>
<laughs> แต่ราคาอาจจะสูงนิดนึง
เป็นแบบพวกอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเจไง
อืม
ของบ้านเราบางทีมันมีพวกอะไรน้ำปลาใส่
อืม
แล้วได้หรือยังนี่ลูก
นี่ค่ะได้มาแล้ว
เขียนว่ายังไง
เขียนว่ามันมีมัสมั่น curry paste
แต่ handcrafted in Portland Oregon นะเอาอะไร
แม่พลอยแม่พลอย
อันนี้อร่อยดี
อันนี้อร่อยดีเอาอร่อยดีไหมอ่ะ
อ๋อมันกระปุกมันกระปุกใหญ่ขนาดนี้บ่ลูก
ค่ะ
ค่ะแต่ก็ก็สองจุดหกเก้าเองนะก็ไม่ได้แพง
อือฮึก็แม่แม่เลือกเลยระหว่างอันนี้กับอันนั้นนะมันเป็น
อันอันนี้คืออะไร
อันนั้นของแม่สี
ของแม่สี
อ๋อเอาของแม่สีไป
แล้วก็มีแม่พลอยอีกอันหนึ่ง
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เขียนว่าอะไร
อันนี้ไทยนูโดอันนี้ผัดพริกขิงอันนี้เคอรี่พะแนง
อ๋อ
นี่มัสมั่นอยู่นี่
yellow curry
มีสามยี่ห้อแม่พลอยแม่สีแล้วก็อร่อยดี
อันนี้แหละอันนี้แหละลูกนี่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 
ชอบแม่พลอยเหรอ
แม่พลอยนะ
จ้าจ้า
โอเคกี่อันคะอันนี้ไปใส่ที่จะทำเนื้อจะแกงเนื้ออันเดียวก็พอปะถ้าอร่อยค่อยซื้อใหม่
อันเดียวก็
ค่ะก็คือปูขนนั่นแหละเนี่ย Dungeness crab ก็เป็นปูขนที่บอกกันเมื่อกี้แหละว่ามันอร่อยอ่ะแต่นี่ดูมันไม่ค่อยขนเนาะ
อันนี้ขายแพงไหม
นี่เป็นนี่มีชีวิตอยู่นะ
ก็ อันเนี้ยก็คือพาวละสิบเก้าเก้าเก้าอะค่ะก็ประมาณอ่ะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยพาวละเจ็ดร้อยก็จะกิโลละพันสี่พันห้า
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ
ก็จะกิโลละพันห้าค่ะ
อะไรล็อบสเตอร์
ดูที่เราเคยซื้อกิน
lobster พาวละยี่สิบเก้าเก้าเก้าก็พาวหนึ่งมัน อืม
ไม่เอาไปสักสองตัว
พาวหนึ่งเก้าร้อยค่ะ
สองตัวพอเนาะ สองตัว
เก้าร้อยกว่าๆค่ะ ก็กิโลละประมาณสองพันบาทพันแปดสองพันสองพัน ส่วนตรงนู้นจะเป็นปลาทิลาเปียค่ะ จะคล้ายๆปลานิลคือจริงๆทิลาเปียจะแนวปลานิลปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นปลาน้ำจืด อืม ก็คือทิลาเปีย ก็ถ้าสมมติว่าเวลาอยากกินอารมณ์แบบ ปลานิลนึ่งปลานิลทอด หรือว่าปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทิลาเปียเนี่ยจะใกล้เคียงที่สุดค่ะ ก็จะเป็นทิลาเปีย ทิลาเปียเนี่ยจะอยู่ที่พาวละแปดเก้าเก้า พาวหนึ่งก็ประมาณ เก้าเหรียญสองร้อยเจ็ดสิบสามร้อย ก็โลละประมาณหกร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยบาทค่ะ
ปลานิลบ้านเรานี่นะ
ค่ะ
หกร้อยนะต่อกิโล
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว้าว
Oyster อันนี้ถุงละยี่สิบสี่ตัว แล้วก็จะอยู่ที่ยี่สิบห้าดอลลาร์ค่ะ ต่อถุง
เนาะต่อถุง
ใช่
ยี่สิบห้าดอลต่อถุง
ใช่ก็ตกตัวละเหรียญ ตัวละประมาณสามสิบบาท อันนี้ถูก
อืม
อร่อย oyster เนี่ย แต่เดี๋ยวเราไปกินแบบสดๆ อันนี้คือเขาจับมาแล้วก็ ก็แบบ transport มาแต่เดี๋ยวเราจะไปกินแบบสดๆ
ฟีด อืม
จากริมทะเลเลย
อ๋อ
ค่ะ
Yeah.
Yeah, this one is smaller than this one. It looks like this one because that one is quite a bigger.
เต้าหู้ดิ
ชัวร์ไหม
Tofu. Yeah, I think it's this size though.
อัน ละเท่าไหร่ลูก
Look like that one.
คะ
อันละเท่าไหร่แพ็คละ
อันละเท่าไหร่
อันนี้สองหกเก้ามั้งอันนี้ประมาณสองสี่เก้าเดี๋ยวเดินไปดูก็ได้ค่ะ
สองพาวกว่า
เออในนี่เต้าหู้
เนาะแม่เนาะขนมจีนที่บ้านเรามีอยู่
อืม
เนี่ยค่ะนาคา
อืมสองหกเก้า กับสอง กับสองสี่เก้า
โอ้ยมีแต่ของใช้มาจากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยมั้งนี่
ใช่เพราะร้านนี้มันเป็นร้านญี่ปุ่นค่ะ
อันนี้ก็มี พวกไอ้ pharmacy อะอย่าง
ยู เอส
ข้าวมะลิไทยก็มี นี่หอมมะลิพิเศษ อันนี้มะลิร้อยเปอร์เซ็นต์
Hi, um, may I ask a question? Where do you have um baby powder? Uh, I'm sorry, no, I'm sold out of baby powder. Oh, okay, we don't. Thank you.
สิ่งที่หายากอยู่ที่นี่พี่น้อง
ไม่มีค่ะ
คือแป้งทาตัวเด้อจ้ะเด้อ
เขาบอกว่าหมดแล้ว ท่านถามเมื่อกี้เขาบอกขายหมดไปแล้ว
หายากมาก สิ่งที่ลืมไม่ได้คือแป้งทาตัว <laughs> อ่าเราจะมาจ่ายเงินแล้วนะฮะ มาดูว่าซื้อไปแล้วจะหมดเท่าไหร่
นี่ไม่เยอะค่ะที่ก็เป็นล้านบาทไปแล้ว
ได้ปะเนี่ยถูกแล้ว มะละกอไม่ต้องเนาะเขาติดบาร์โค้ดไปแล้ว ไม่ชอบเอาของแบบนี้มาก